สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็วันนี้พามาชมที่ดินตำบลวังดาลอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินติดถนนดำนะครับ เนื้อที่นะครับ 2 ไร่
พีพี
2 งาน
พี
ราคายกแปลงนะครับ อยู่ที่ 855,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ ก็โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะครับผม
อ้ออ้ออ้อ
พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวติดตามนะครับ กดเข้าไปดูที่ช่อง YouTube นะครับผม ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง Win Win อสังหานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าไปกดกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับกบนะครับ จากเพจ Win Win อสังหานะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ Win Win อสังหานะครับ ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่สวนติดถนนดำนะครับ นี่ทำเลแบบนี้เลย นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่หมู่ 10นะครับตำบลวังดาลนะครับ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ที่พี่ๆน้องๆเห็นอยู่ด้านหน้าเรานี่นะครับ เป็นถนนหลวงนะครับ บ้านหนองค้านะครับ 33 สุวรรณสอนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ หรือที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ห่างจากถนนสุวรรณสอนเพียง 7 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวมาชมหลักแดนนะครับ หลักนี้นะครับ เป็นหลักแรกนะครับนี่นะครับ พ่นสีแดงๆไว้นะครับ อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับ นี่ แปลงนี้เนื้อมีเนื้อที่2 ไร่ 2 งานนะครับ หน้านะครับของที่ดินนะครับ กว้างอยู่นะครับ 30 เมตรนะครับ วันนี้น้อง Win Win มารีวิวที่ด้วยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ลูกค้าได้ซื้อกบไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ 21 ไร่นะครับ ก็จะปลูกทุเรียนนะครับ นี่ครับที่ดินของเราแปลงเมื่อสักครู่นะครับ ที่กบบอกนะครับ หลักแดน อยู่ข้างบ้านนะครับ แล้วก็ยิงยาวไปนู่นเลยนะครับ ไปหากอไผ่ด้านหลังนู่นนะครับ เดี๋ยวกบจะซูมให้ดูนะครับ หลักแดนด้านหลังนะครับ อยู่ตรงกอไผ่พอดีเลยนะครับ แล้วก็จากหลักข้างบ้านเมื่อสักครู่นะครับมาหาหลักแดงหลักนี้นะครับนี่ น้ำประปามีแล้วนะครับ น้ำประปามีแล้วกบโผล่ไว้ให้หน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ น้ำประปานะครับผม นี่เลยนะครับ เนี่ยจากหลักแดงหลักเนี้ยนะครับ เดี๋ยวกบซูมให้ดูหลักแดงด้านหลังนะครับ ไปถึงหลักแดงหลักนู้นครับโน่นอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะครับผมที่เห็นลูกศรชี้มาสักครู่นะครับ เนื้อที่นะครับ2 ไร่ 2 งานนะครับ ราคายกแปลงนะครับ อยู่ที่ 855,000 บาทนะครับ มีน้ำแล้วก็ต้องมีไฟนะครับ มีไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำพร้อมเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ ถมที่นะครับ ขออนุญาตปลูกบ้านขอขยายเขตไฟฟรีได้เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าอยู่หน้าที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แค่อยู่คนละฝั่งทางเท่านั้นเองนะครับ เป็นการขยายเขตฟรีนะครับ ถ้าเราสร้างบ้านนะครับ แบบเพื่อนบ้านข้างๆนี้นะครับ กบก็เป็นคนสร้างนะครับ ทั้งสองหลังนะครับ ด้านนี้นะครับ หลังกลางโอนไปแล้วนะครับ หลังนี้ก็ส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็น บ้านใต้ถุนสูงนะครับ นี่ แปลงที่สองก็นี่นะครับ หลักแดงหลักเนี้ยนะครับ มันจะยาวมาจากหลักแดงหลักแบ่งกลางเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลักที่แบ่งกลางเมื่อสักครู่นะครับ มาถึงหลักแดงตรงต้นสะเดาเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ ก็แปลงนี้ก็2 ไร่ 2 งานเช่นเดียวกันนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ เนี่ยครับ หน้าติดถนนดำแปลงละ 30 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านมีน้ำมีไฟนะครับ ที่ดินอยู่ในชุมชนนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ราคานี้นะครับ ที่ดิน2 ไร่ 2 งานนะครับ ราคายกแปลง 855,000 บาทนะครับ ตกเฉลี่ยแล้วไร่ละ ไม่ถึง 350,000นะครับ ไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวกบพาลงไปให้ชมในตัวแปลงที่ดินนะครับ ตัวแปลงที่ดินจะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสัก 60 เซนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่รถสัญจร ไปมาได้อย่าง สะดวกสบายนะครับ จากกรุงเทพนะครับ มา ถึงที่ดินโดยประมาณคร่าวๆก็ 130-150 กิโลนะครับ เพื่อนบ้านก็ทำการปลูกทุเรียนเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ส่งมอบให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บ้านนะครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับผม เป็นที่สวนด้วยนะครับ ติดถนนดำราคา ไม่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับผม ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ ที่ดินติดถนนดำนะครับ background เป็นเขานะครับ เดี๋ยวจะ pan กล้องนะครับ ให้พี่ๆน้องๆชมที่ดิน โดยรอบนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ เห็นไหมครับ ที่ดินอยู่ในชุมชนนะครับ ไม่ได้เปี่ยวนะครับนู่นนะครับ เพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ที่ดินตำบลวังดาลนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีที่สวนแท้ๆนะครับ ก็พี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็นัดชมที่ดินนะครับ หรือโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับโฉนดนะครับ เอกสารก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวแปลงที่ดินก็นัดชมมาได้นะครับผมกราบสวัสดีครับ